วัดคูหาสวรรค์หรือวัดศาลาสีหน้า ที่เห็นตรงไปค่ะ คือทางไปวัดท่าพระ ท่าสัญจรทางเรือ ส่วนซ้ายมือที่ท่านเห็นตอนนี้ ทางที่จะไปวัดบางแวก หรือซอยพนิชการทน เมื่อสมัยก่อน เขาจะใช้เรือบรรทุกสินค้า โดยมีใบตอง กล้วย ผลไม้หลายๆชนิด เพราะตรงด้านหลังนั่นจะเป็นสวนผสม จะปลูกทุเรียน ปลูกกล้วย ปลูกมะไฟ ปลูกชมพู่ ปลูกมะม่วง เยอะแยะมากเลยค่ะ ทางที่จะเห็นขวามือนี่คือทางไปวัดกลาง เมื่อก่อนจะมีตลาดวัดกลาง จำหน่ายสินค้าค่ะ ไม่ว่าเรือมาจากไหน ขนของมาจากที่ไหน ก็ต้องเอามาขึ้นที่ตลาดวัดกลาง ตลาดวัดกลางอยู่ใกล้ๆตลาดพลูค่ะ ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วทางเรือ ส่วนมากจะบรรทุกทางรถไปค่ะ เห็นบ้านเก่าๆ สวยๆไหมคะ บ้านโบราณ ตรงนู้นจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะค่ะ